ตอนนี้ผมสติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์ หก ดี หก ดี นะครับ รอ เอช พี ไอ นะครับ รอ เอช พี ไอ ยังหลังทามิยะ กราฟสแควร์ครับลิฟฟี่เต็มหน้ารถครับ พวงมาลัย พวงมาลัย นาดีพวงมาลัยนาดีนี่นะครับ โอ้วันนี้ครับแบกหนักครับ เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ มิดซุ้มครับบาดซุ้มครับอันนี้วิ่งไม่ได้นะครับมันบาดถูยางครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู โอ้ลวงไม่ติด โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้บรรทุกหนักครับอันนี้กดแล้วนะครับรถลอย โอ้ยแบบนี้ ยางแบนนะครับ โอ้โห นี่ครับ รถซิ่งยางแบน โอ้หนักจริงครับ ดูด้านหน้าครับนี่ ด้านหน้าไม่แบนนะครับ นี่นะครับยางนุ่ม นี่นะครับอันนี้แบน เรามาวิ่งเอ้ยมา ลองขับดูมันจะวิ่งไหวไหมครับ นี่ครับรอยบาดซุ้มนะครับ นี่นะครับมันจะบาดนี้ครับถ้าวิ่งไกลๆนี่สึกเป็นรอยครับ โอ้โหแบนนะนี่ยางแบนครับ โอ้โห หมากกับลูกอะไรไม่รู้นะครับ โอ้โหโยกทั้งโต๊ะครับ นี่ครับ รถบาซุ้มนะครับนี่ นี่ครับกระจกครับ ฝานี่หุ้มสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ หก ดี หก ดี นะครับ สติกเกอร์ หก ดี ข้างหน้าก็สติกเกอร์ ล้อ เอช พี ไอ นะครับ ล้อ เอช พี ไอ จานเบรก จีนครับผม ยางหลังทามิยะ ลายโหดๆนะครับ ลายโหดๆเหมือนเหมือนลายอะไรนะ เอ ดี ไอโตโย่ครับ คล้ายๆคล้ายๆนะครับ ล้อที่สามเจ็ดนะครับ กระจกกรับสแควร์นะครับ ดิฟฟี่เต็มหน้ารถครับ วัดบูธ พวงมาลัย พวงมาลัย นาดี้ครับ พวงมาลัยนาดี้นี่เออ นี่ครับผม โอเคครับ แปลงหน้าเป็นมิวเอ็กนะครับ แปลงหน้าเป็นมิวเอ็กครับผม ดิ โอเคครับผม